สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับจากภารกิจสั้นๆที่เดินทางเข้ากรุงเทพไป กรุงเทพคืนวันที่เจ็ดวันที่แปด ก็เตรียมทำงาน ก็มีงานย่อยๆในวันที่แปดแล้วก็ กลับ กว่าจะกลับถึงคอนโดก็ค่ำๆวันรุ่งขึ้น ก็มีนัดลูกค้า จากนั้นก็ ออกไปกับลูกค้ายาวเลยนะครับเป็นลูกค้าเก่า ที่ซอยนราธิวาสซอยสิบ เสร็จกลับมาถึงคอนโดก็ประมาณสัก บ่ายสี่ได้นะครับ แล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับ ก็นัดที่ นัดไว้ก็อยู่ประมาณนี้ แต่พอมาได้ดูคลิปอ้าวเฮ้ย liverpool เตะ Monday Night นี่หว่า ซึ่ง ไอ้เกมนี้มันเป็น merseyside derby ก็มีโอกาสนะครับว่านักเตะหลายคนที่จะสามารถลงสนามได้ รวมทั้งอาตูด้วย อาตูเนี่ยก็เป็นที่ตามที่ผมบอกไว้นะครับว่า ในช่วงที่ก่อนวันที่สี่กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับอาตู ก็จะมีปัญหาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาตูเนี่ย ก็ยังไม่หลุดสักทีเดียวนะแต่ว่าดีขึ้นเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวพอเข้าเดือนมีนาเนี่ย อาตูก็จะกลับมาปกติแล้วนะครับแต่จะซื้อขาดหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงนะครับ ด้วยความสามารถที่ผมเคยเห็นผมก็ว่าอาตูเนี่ยโอเคนะ ทีนี้ มีเรื่องที่จะพูดคุยเนี่ยมันหลายประเด็นเลยนะครับประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องของสโมสรเชลซี ที่ เข้าสู่ตลาดแล้วก็มีการช็อประเบิดระเบ้อเลยนะครับ ทั้งการซื้อตัวทั้งการจ่ายค่ายืม รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเนสเปนเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยสิบเอ็ดจุดสี่เก้า ล้านยูโร แล้ว นักเตะที่ได้มาเนี่ยนะครับน่าสนใจนะครับที่ผมอยากจะมาพูดคุยกัน ครับ จาก หกร้อยสิบเอ็ด ล้านยูโร เอาเลขกลมๆแล้วกันนะครับ ปรากฏว่าได้นักเตะเข้ามาเนี่ย รวมเบ็ดเสร็จเลยรวมนักเตะเก่าของตัวเองด้วยนะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยนับได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ คนนะครับที่เข้าสู่ตลาดก็คือนักเตะของตัวเองที่ปล่อยยืมไปก็ได้กลับเข้ามานะครับ หมดสัญญายืมตัวนักเตะที่ยืมตัวระยะสั้นๆนะครับ ก็มีครับ แล้วก็เลยมาสรุปเรียบเรียงมันมีจุดน่าสนใจที่จะมาพูดคุย ไอ้ตัวเลข หกร้อยสิบเอ็ด ล้าน นี่ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจ มันเป็นกลยุทธ์ใหม่ น่าจะเป็น case study ที่ตอนนี้เนี่ยก็ทำให้ ยูเอฟ่า เนี่ย ก็ต้อง ตื่นตัวขึ้นมาแล้วก็มาดูว่าเฮ้ยไอ้กรณีอย่างเงี้ย มันก็เกิดจากช่องว่างที่ทาง ยูเอฟ่า เนี่ยทำให้มันเกิดช่องว่างขึ้นมา แล้วก็เชลซีเนี่ยก็อาศัยความเก่านะครับก็ใช้ประโยชน์จากช่องว่างที่เกิดขึ้นเข้าสู่ตลาดด้วยกลยุทธ์ใหม่ๆนะครับ ผมว่านี่ก็จะเป็น case study แล้วก็ การที่เกิด เอฟ เอฟ พี หรือ Financial Fair Play ของ ยูฟ่า เนี่ย จุดที่น่าสนใจแล้วก็ทีมที่ทำให้ ทาง ยูเอฟ่า เนี่ยนะครับ สนใจที่จะมาตั้งกฎ Financial Fair Play เนี่ย ผมว่าส่วนหนึ่งก็เกิดจากกรณีที่โรมันอับราโมวิชเนี่ยนะครับ เข้าสู่ตลาดตอนนั้นก่อนที่จะมีกฎ นะครับ ตอนนั้นนี่ประมาณสักช่วงปี สองพันเนี่ยเริ่มมีเศรษฐีที่ว่างๆนะครับมีเงินเหลือๆไม่รู้จะทำอะไรนะครับนอกจากซื้อเรือยอชต์ซื้อเครื่องบินส่วนตัวแล้ว ก็เลยอืมมันยังไม่เจ๋งพอก็เลยมาซื้อสโมสรฟุตบอล แล้วก็มา ทำ hobby ที่ทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จัก ของทั้งโลกนะครับการมาซื้อทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแน่นอนนะครับว่าคุณมีชื่อเสียงทั่วโลกแน่นอน อับราโมวิชเนี่ยในยุคนั้นเนี่ย ก็ใช้เงินแบบ ระเบิดระเบ้อเหมือนกันนะครับในยุคนั้น แล้วก็ทำให้ ยูเอฟ่า เนี่ยนะครับ ก็ต้องมา วางกรอบนะครับก็คือพอวัวมันหายแล้ว ก็ต้องมาล้อมคอก ในปี สองพันเก้า ก็มาวางกฎกติกาขึ้นมา ก็คือ Financial Fair Play นี่แหละนะครับก็วางกฎเกณฑ์มากมายนะครับเพื่อที่จะมา ป้องกันกรณีที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับแต่ แม้ว่าคุณจะดักยังไงก็ตามนะครับวางกฎเกณฑ์ยังไงก็ตาม มันก็มีช่องให้เล็ดให้ลอด ครับ แล้วก็เกิดกรณีของแมนซิตี้แต่เดี๋ยวจะไปพูดกัน เคสนี้เนี่ยก็จะพูดถึง case study ใหม่ๆที่เกิดขึ้นจาก Todd โบลี่ ที่เข้ามา เทคโอเวอร์จากภาวะที่ถูกบังคับขายสโมสร ของอับราโมวิช แล้วก็ Todd โบลี่เนี่ย ก็ถล่มเงินเข้าไปสู่ตลาดเนี่ยสองตลาด หกร้อยสิบเอ็ดจุดสี่เก้า ล้าน ก็ได้นักเตะทั้งยืมมานักเตะเด็กปั้นที่สิ้นสุดสัญญาจากการปล่อยยืมก็ได้คืนมาครับแล้วก็มีนักเตะที่ยืมตัวมามาลองฝีเท้าดูก่อนก่อนจะตัดสินใจซื้อนะครับ นักเตะที่ยืมมาและแพงที่สุดก็เป็นเจ้าเฟลิกซ์นะครับยืมมาจากเอเลโกมาดริดเนี่ย ค่ายืมก็สิบเอ็ดล้านยูโร นักเตะที่ซื้อตัวเข้ามาเนี่ยในช่วงตลาดฤดูหนาว ที่ฮือฮามากที่สุดแล้วก็มีการเร่งปิดดีล จากเบนฟิก้านั่นก็คือเอนโซ เฟร์นันเดส ก็ได้มาด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านยูโรครับ ทีนี้ไอ้ประเด็นที่ผมมองว่ามันน่าสนใจมันคืออะไร ก็คือแท็กติกละหนึ่งนะครับ ทำไมเชลซีถึงทำได้ ซื้อนักเตะ สองตลาดเนี่ย ด้วยเงินที่มันจ่ายแบบระเบิดระเบ้อขนาดนี้นะครับทำได้ยังไงครับ วิธีการง่ายๆเลยมาดู กรณีของเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับ สัญญาเนี่ยไปสิ้นสุดปี สองพันสามสิบเอ็ด นั่นหมายความว่า นับจากปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ สองพันยี่สิบสาม นี่สตาร์ทนะครับไปสิ้นสุดปี สองพันสามสิบเอ็ด แปด ปี แปด ปีเนี่ยเมื่อมาถัวเฉลี่ยจากค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านเนี่ย มันก็เหลือตัวเลข ที่จ่ายต่อปีเนี่ยนะครับ ที่จะลงในบัญชีเนี่ย สิบห้าจุดหนึ่งสองห้า ล้าน ยูโร ก็กลายเป็นว่าแทนที่จะคิดไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน แต่พอแบ่งงวดมันเยอะเหมือนเราผ่อนรถอะนะครับ สี่สิบแปด งวด ค่างวดมันก็หนัก อัน สองหมื่น กว่านะครับ แต่ถ้า ผ่อนยาวไปยาวถึงแปดสิบสี่งวดเนี้ยนะครับ ค่างวดมันก็จะเบาลง ครับ อันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แหละนะครับก็คือซื้อรถราคาแพง ที่งวดยาวๆนะครับ ก็ยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาเกินค่าฉีกสัญญาด้วยซ้ำไปค่าฉีกสัญญาเนี่ยมันหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน ก็จ่ายค่าทะเลาะกันเข้าไปอีกล้านหนึ่งนะครับก็ได้เอนโซ เฟอร์นันเดสเข้ามานะครับถัดมาเนี่ยนั้นไล่เลียงมา เวสลีย์ โฟฟาน่าเนี่ย ซื้อมาเนี่ยก็สัญญาเนี่ยไปสิ้นสุดปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับเร็วกว่ากันสองปี นะครับ เอนโซ เฟอร์นันเดส แปด ปี ตัวโฟฟาน่าเนี่ย หก ปีนะครับ นับจาก ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็ มิคาโล มูดริก อันนี้ก็ ระยะเวลาของสัญญาเนี่ยสิ้นสุด เท่ากับเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับก็แปดปีนะครับระยะเวลายาวนะครับ มาร์ค คูคูเรล่ามาจากไบรตัน อันนี้เนี่ยค่าตัวหกสิบห้าล้านนะครับ หกสิบห้าจุดสาม ล้านยูโร ก็ นู่นน่ะ ไปถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะครับสัญญาเนี่ยอยู่ที่ห้าปีนะครับ ไตฮิมเซอร์ลิงเนี่ยถือว่าอายุเยอะนะครับ ก็ ไปพูดถึงแล้วกันข้ามไปเพราะว่าที่ผมมองว่าน่าสนใจก็คือนักเตะที่อายุ ไม่เกินยี่สิบห้านะครับที่ไล่มานะครับ เบโนบาเดซิลตัวนี้เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่น่าสนใจมากตอนนี้ เบียดแย่งตำแหน่ง เซนเตอร์ฮาล์ฟได้ด้วยอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเอง เป็นเด็กที่ตัวสูง อ่านเกมดีมีความนิ่ง ที่น่าทึ่งมากนะครับ บาเดชิลนะครับ คูเลียบาลีเนี่ยเข้ามาก็จริงนะครับแต่ตัวอายุเนี่ยผมมองว่า ไม่ได้วางแผนที่ใช้ระยะยาวนะครับได้มาจากนาโปลีนะครับสามสิบแปดล้านนะครับสเตอร์ลิงเนี่ยได้มา ห้าสิบหกจุดสอง ล้านนะครับอายุสเตอร์ลิงก็ยี่สิบเจ็ด คูเลียบาลีเนี่ยก็สามสิบเอ็ดนะครับอันนี้ก็ไม่อยู่ในรายละเอียดที่ผมจะมาพูดถึงนะครับ โนนี่ มารุเอเก้ อันนี้ก็สิ้นสุดสัญญาเนี่ยปีสองพันสามสิบ ก็นับจากนี้ปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยก็ไปเจ็ดปีนะครับ สามสิบห้าล้านสามสิบห้าล้านเนี่ยหารเจ็ดก็ปีละห้าล้านเท่านั้นเองนะครับเนี่ยไล่เรียงไปแล้วก็นักเตะที่ยืมมาก็ เมโลกุสโตนะครับจากโอลิมปิกลียงนะครับ ตัวนี้เนี่ยคาดหมายนะครับว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณสักสามสิบล้านนะครับ ยืมมาเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่า ในรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับแต่ดูจากสัญญาเนี่ยก็สิ้นสุด ก็คือจบซีซั่นนี้เนี่ยก็หมดเงื่อนไขการยืมอาจจะพ่วงซื้อขาดนะครับไม่รู้นะครับ แล้วก็คาเน่ ชุกวูเอเมกานะครับอันนี้ก็สิ้นสุดปีสองพันยี่สิบแปดนี่ก็สัญญาห้าปี อังเดรซันโตสสิ้นสุดปีสองพันสามสิบนะครับ โอบาเมยังเนี่ยตอนนี้ก็ถูกปล่อยตัวไปแล้วนะครับไล่เลียงมาเนี่ย ไล่มาที่มันน่าสนใจก็คือ เอนโซ เฟร์นันเดสอายุยี่สิบสองนะครับเวสลีย์โฟฟาน่าอายุยี่สิบเอ็ดนะครับ มูดริกอายุยี่สิบสองนะครับมาร์คคูคูเรล่าอายุยี่สิบสี่นะครับ บาดิชิลเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดนะครับ มาดูเอเก้อายุยี่สิบนะครับ เมโลกุสโตอายุสิบเก้านะครับ ชุกบูเมกาเนี่ยอายุสิบแปดนะครับได้มาจากวินแอสตันวิลล่า อังเดรซันโตสอายุสิบแปดนะครับได้มาจากวาสโกดากามาครับ แล้วก็ เดวิดเรโทรโฟฟาน่านะครับอายุยี่สิบนะครับอันนี้เป็นตัวรุกนะครับ ได้มาจากโมลนะครับ ทีมจาก นอร์เวย์นะครับ แล้วก็เจ้าเฟลิกนี่ยืมมาอายุยี่สิบสามนะครับแต่ทางเอเลโกเนี่ยเรียกที่หนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะครับถ้าจะซื้อขาดนะครับ ผมว่าอันนี้เนี่ยการซื้อขาดอาจจะไม่มีนะครับแล้วก็ ค่ายืมเนี่ยแพงมากนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยโดนใบแดงก็โดนแบนไปสามเกม ลงเลยไปเล่นไม่ทันจบเกมเลยนะครับก็ มุ่งมั่นมากก็เลยเจอใบแดงแต่เกมแรกนะครับ แล้วก็มี กาเบรียลสโลนีนาอันนี้ก็สิ้นสุดปีสองพันยี่สิบแปดนะครับอายุแค่สิบแปดท่านนั่นเองนะครับ มาจาก เอ็ม แอล เอส ครับที่อเมริกานะครับชิคาโก ที่เก้าล้านนะครับแล้วก็เดนิสซาคาเรียเนี่ยนะครับอันนี้ก็ยืมมาจากยูเว่นะครับค่ายืมสามล้านครับ ก็มี โอกาสที่จะ ส่งคืนสูงนะครับเพราะว่า ยังไม่สามารถปักหลักได้แล้วก็ เด็กปั้นที่ปล่อยยืมไปแล้วก็ดึงกลับมานะครับ คอนเนอร์คาราเกอร์เนี่ยนะครับอายุยี่สิบสองนะครับเท่ากับ เอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ อันนี้ก็ดึงกลับมานะครับแล้วก็ อามันโดโบรยาเนี่ยนะครับอันนี้ก็เด็กปั้นนะครับสัญญาถึงปีสองพันยี่สิบแปดนะครับตัวคอนเนอร์คาราเกอร์เนี่ยสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบห้านะครับ เอเมอร์สันเนี่ยก็ดึงตัวมากลับมาจากยืมตัวที่ปล่อย ให้ลียงยืมตัวไปนะครับ แล้วก็เอ็มพาดูเนี่ยนะครับอันนี้ก็ยืมมาจาก เวเนเซียนะครับจากเซเรียอานะครับแล้วก็บาชูยี่เนี่ยก็ดึงตัวกลับมาจากเบซิกซัสนะครับ พวกนี้ที่ดึงตัวกลับมาเนี่ยผมไม่พูดถึงเพราะว่าอายุเยอะนะครับอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยไม่พูดถึงนะครับว่าอายุสัญญาไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ กาเบรียล สโลนีนานะครับมาจาก อเมริกาเหมือนกันนะครับจากชิคาโกนะครับตัวนี้เนี่ยก็ปล่อยยืมไปแล้วก็ดึงกลับมานะครับ สัญญาในสิ้นสุดปีสองพันยี่สิบแปด ดูมันน่าสนใจตรงนี้นะครับ อายุเยอะสุดก็คือยี่สิบสี่เนี่ยก็คือนักเตะที่ซื้อขาดนะครับ นั่นหมายความว่า ต่อจากนี้เนี่ยอีกหลายๆตลาดเนี่ยเชลซีเนี่ย จะมีการถ่ายเลือดแล้วก็ใช้นักเตะชุดนี้ไปในระยะยาวแล้วแต่ละคนเนี่ยศักยภาพสูงมากนะครับ แม้ว่านักเตะของตัวเองที่ดึงตัวกลับมาเนี่ยอันนี้ก็ศักยภาพสูงมาก นี่มันคือเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากในระยะยาวเนี่ย ถ้าได้กุนซือฝีมือดีๆมาเนี่ยทรัพยากรที่อยู่ในมือที่จะใช้งานในระยะยาวเนี่ยโอ้โหเพียบเลยนะครับ มีคูคูเรล่าเนี่ยครับอายุเยอะสุดก็คือยี่สิบสี่เท่านั้นนี่ลองนึกภาพนะครับที่เหลือเนี่ย ผมว่าใช้ไม่นานนะครับก็คือเหมือนกับเป็นนั่งร้าน เพื่อที่จะพัฒนาเด็กขึ้นมานะครับ นี่คือ case study ที่มันน่าสนใจก็เลยทำให้ยูเอฟ่าเนี่ยเกิดอาการที่จะต้องวางกฎเกณฑ์เพื่อมาล้อมคอก ต้องกำหนดเงื่อนไขว่า จะดึงตัวเข้ามา ระยะเวลาของสัญญาที่จะเซ็นเนี่ย ต้องไม่เกินห้าปีนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันแบ่งงวดเยอะไปนะครับ แปดปีเนี่ยเยอะมากนะครับพอหารมาเนี่ยอย่าง เอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ย ก็เหลือแค่สิบห้าล้านกว่าๆเท่านั้นนะครับนี่คือประเด็นนะครับ และมันมี case study ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับอย่างแมนซิตี้เนี่ย ถึงเวลาก็เอาผิดไม่ได้นะครับ ยูเอฟ่าก็เสียค่าปรับแค่ขำๆไปแต่ตอนนี้เนี่ย พรีเมียร์ลีกเนี่ยก็พยายามที่จะเล่นงาน แมนซิตี้อยู่ตอนนี้แล้วก็มีการตรวจสอบ ใช้เวลานานมากสี่ปีเพราะไม่ได้รับความร่วมมือ แต่กระบวนการนี้เนี่ย แมนซิตี้ดิ้นรนยังไงเพื่อให้หลุดรอดไปนี่คือเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะทำนะครับแต่กรณีของเชลซีนี่น่าสนใจก็คือ นักเตะที่ผมพูดถึง อายุเยอะสุดก็คือยี่สิบสี่ปีนะครับแล้วก็นักเตะที่อายุอยู่ที่ ยี่สิบสองปีเนี่ยเยอะเลยหลายตัวเลยนะครับ มียี่สิบสามปีก็คือเจาเฟลิกซ์ซึ่งผมมองแนวโน้มว่าไม่น่าจะมีการซื้อขาด นะครับ เว้นแต่ว่าต่อรองเงื่อนไขต่อรองราคากันได้ จับตาดูเชลซีให้ดีๆแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ากุนซือของเชลซีเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ จะ ยัง สามารถประคับประคองตัวเองผ่านเดือนกุมภาไปหรือเปล่านะครับถ้าผ่านเดือนกุมภาไป เข้าเดือนมีนาเนี่ยโอกาสที่อยู่ต่อได้ก็สูงมากนะครับ แกรแฮมพอตเตอร์ อยู่ในสภาวะที่มีเรื่องบีบหัวใจอยู่อีกเยอะพอสมควร เพราะราศีเดือนของเดือนกุมภาเนี่ยมันก็เหมือนกับ ไทสวย ของปีที่ผ่านมานะครับ มันเป็นตัวเดียวกันแต่เพียงแต่ว่ากำลังเดือนมันไม่แรงมากนัก ครับนี่คือเรื่องราวที่ต้องจับตามอง ในกรณีของเชลซีเนี่ย มันจะเกิด case study ใหม่ๆ ขึ้นมาอีกหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือเชลซีเนี่ยได้ทรัพยากรที่มีคุณภาพสูงมากแล้วก็อายุน้อย ระยะเวลาในการใช้งานในสูงมากนะครับ ผมมองว่าเชลซีเป็นทีมที่น่าจับตามองถ้าได้กุนซือที่ใช้งานทรัพยากรแบบนี้เป็นนะครับ ในระยะยาวเนี่ยเชลซีเนี่ยสามารถใช้นักเตะชุดนี้เนี่ยไปอีก ห้าปีสบายๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการทยอยปรับเปลี่ยนซึ่งพวกนี้ถ้าเล่นด้วยกันเนี่ยสักห้าปีเนี่ย ผมว่าเชลซีเป็นทีมที่น่ากลัวมากครับ สวัสดีครับ